สวัสดีค่ะ พบกับไฮไลท์ก่อนเปิดตลาด ประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทย ทองคำร่วงหลุดแนว 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่หุ้นเอเชียเช้านี้ชะลอแรงบวก โดยตลาดยังรอปัจจัยใหม่ ราคาทองคำตลาดโลกร่วงลงสวนทางเงินดอลลาร์ และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ขยับขึ้นหลังข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐดีกว่าที่คาด ดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตจัดทำโดยเฟดสาขานิวยอร์กปรับตัวขึ้นมาที่ 12.1 ในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งสูงสุดในรอบ 5 เดือน และสูงกว่าที่ตลาดคาด โดยค่าดัชนีที่สูงกว่าศูนย์สะท้อนว่าภาคการผลิตกำลังขยายตัวอยู่นะคะ หุ้นกลุ่มพลังงานหลายประเทศได้อานิสงส์จากทิศทางน้ำมันโลก โดยวานนี้นะคะ สัญญาน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนมีนาคม ปิดเหนือระดับ 60 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเบรนท์ส่งมอบเดือนเมษายน ปิดที่ 63.35 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ซึ่งราคาทั้งสองตลาดทำสถิติสูงสุดในรอบกว่า 1 ปี เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดจนถึงจุดเยือกแข็งในรัฐเท็กซัสทำให้โรงกลั่นน้ำมันหลายแห่งต้องหยุดการผลิตลงชั่วคราว และนั่นคือทั้งหมดของไฮไลท์ก่อนเปิดตลาดที่นำมาฝากกันในวันนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ